โอ้โห แม่หมูและลูกหมู นอนสบายชมบรรยากาศนี่ แล้วก็ข้างนอกก็คือมีแม่กับลูกคู่หนึ่ง <laughs> ใส่เสื้อสีชมพูเหมือนกัน กำลังนั่งตกปลาหมึกกันอยู่ เราจะพาไปชมแม่ลูกคู่นั้นกันนะคะทุกคน แม่ลูกคู่นั้นกำลังนั่งตกปลาหมึกกันอยู่นั่น โอ้โห ชอบเหมือนกันเลยแม่ลูกคู่นั้น เราจะพาไปดูนะ บรรยากาศ แม่ลูกคู่นี้กำลังนั่งตกปลาหมึกกัน โอ้โห นี่บรรยากาศดีมากเลยค่ะ นี่ลมพัดเย็นสบาย นู่นบรรยากาศนู่นดู โอ้โห เดี๋ยวจะซูมให้ดูภูเขาทุกคน จึ๊กนู่นนะ จึ๊ก อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยปลากินเหยื่อหรือเปล่า ดูสิ อืม แม่ลูกคู่นี้เขากำลัง นั่งตกปลาหมึก อุ๊ยอุ๊ยเอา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 ไม่ได้อะไรเลย ไม่ได้อะไรเลย มีผลไม้กินด้วย โอ้โห ของชอบเขาเลย แม่ลูกคู่นี้นะทุกคน นี่ นี่บรรยากาศแบบนี้เลยนะทุกคนนะนี่ นี่บรรยากาศหน้าห้องพักเรา บรรยากาศมาตกปลาหมึกกันนะคะ นี่ บรรยากาศแบบนี้เลย นี่หน้าห้องพักเรา นี่ วันนี้นะ อากาศดีไม่มีแดดด้วย นี่ดูสิ เห็นภูเขาข้างหน้านู่นด้วย นี่สะพานอะไรนะ สะพานแหลมสิงห์ใช่ไหมอ่ะ อันนี้สะพานแหลมสิงห์นะทุกคนอ่ะ เนี่ยคือวิวสะพานแหลมสิงห์นะ แบบนี้เลย สะพานแหลมสิงห์ นี่ บรรยากาศดีมากเลย ไม่มีแดด ได้ปลายัง ฮะ ย่าบอกได้ได้ปลาตัวนิดเดียว นี่ เขาจะเป็นแบบว่ามีห้องครัวให้เราทำกินนะทุกคน ก็หน้าห้องพักเราเป็นแบบนี้นะนี่ น้องชายเป็นคนเลือกมานะ บรรยากาศดีมากเลยทุกคน แล้วก็นู่น แม่หมูกับลูกหมูอยู่ข้างในนั้น แม่หมูกับลูกหมู แม่หมูกับลูกหมู แม่หมูกับลูกหมูอยู่ในนั้นนะ นี่ บรรยากาศรอบๆเด้อ บรรยากาศดี มาพักผ่อนกันนะคะ พักผ่อนจริงๆ นี่ กับบรรยากาศแบบนี้เลย ฮะ ปลาขึ้น อู้ นู่นน่ะปลาขึ้นตรงนู้น เป็นแพเลยทุกคน โอเค บ๊ายบายนะคะ เดี๋ยวได้ปลาจะถ่ายให้ดูเด้อ ขอบคุณที่รับชมคลิปปุ้ยไม่ว่าจะเป็นคลิปสั้นคลิปยาวภาพนิ่งนะคะ ทุกคน บ๊ายบาย